You, but I can't, 'cause we could be immortals, immortals.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กันในรายการ DavidThailand นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Fortnite Mobile นะครับ ในเกม Fortnite นะครับผม ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกครับผมผมเล่นครั้งแรก แล้วผมจะมา เอาที่หนึ่งอ่ะ มั้ง ผมมาเปิดซิงครับผม เปิดซิง Fortnite ครับ
เราลงไปแบบ squad เลยแล้วกันนะฮะมันจะได้คนเยอะๆดิ มันจะได้เป็นตี้ เราจะเล่นโหมด จะเล่นโหมดธรรมดาเนาะ เล่นโหมดธรรมดาเลยดีกว่า เล่นโหมดธรรมดาแบบ squad แบบทีม โอเค เริ่ม
ใครเล่นกับผมแอดมาได้นะครับผมรักนะจ๊ะนะครับรักนะจ๊ะ โอเคแบบทีม squad โอเคเฮ้ยเดดพูลไหนวะ โอ้ยคนลงเยอะคนลงเยอะคนลงเยอะ คนลงเยอะจุดๆ คนลงเยอะจุดๆเลย อ่าฮะ อาจแหลกนิดหนึ่งนะจ๊ะ แหลกเลยล่ะ Snapdragon 665 นะครับผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ โหยังแหลกยังหน่วงอยู่เลยอ่ะโอ้ย ไม่ไหวจริงๆจ้า โอ้ยคนทั้งล่างคนทั้งล่างคนทั้งล่างคนยิงกันแล้วคนยิงกันแล้ว คนยิงกันแล้ว คนยิงกันแล้วผมยังไม่ลงเลยดูสิโหลงช้าจังวะ ไอ้ปืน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 เก็บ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  บวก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  คน อ่อนเว้ย เอาสิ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  อยู่เฉยๆสิอยู่เฉยอยู่เฉย อย่าวิ่งอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นไอ้น้องอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเคขึ้นละ ไม่มีกระสุนเลยจ้าไม่มีกระสุนเลยจ้า มีกระสุนแค่10 นัดเฮ้ยมีเสียงคน โอ้ยยิงไม่โดน เปลืองเปลืองเปลืองกระสุนกูเปลืองเปลือง โคตรเปลืองเลยโคตรเปลืองเลย It is a box มันคือกล่อง มีปืนฉมวกด้วย เปลี่ยน อ่าฮะทุกคนยังได้ยินเสียงเกมไหมไม่รู้นะครับผม ใส่หูฟังอัดอะมันไม่ค่อยได้ยินเลย เสียงเท้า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 อยู่ไหน อ๋อเป็นปืนยิงคนเวนเอ้ย ไหนวะไหนวะไม่มีคน มีแต่กล่อง อุ้ยกล่องเต็มเลยกล่องเต็มเลยกล่องอยู่นะวะ เสียงเท้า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  อยู่ข้างบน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 ข้างบนข้างบน มั้งนะ โอ้ยการบังคับยากเหลือเกิน เคลอยด้วยยัดเคเอาสิเอาเรื่องเอาเรื่องเกมนี้เอาเรื่องว่ะ แจ่มเลยเกมเนี้ย ว่ายน้ำก็ได้เดดพูลอยู่ไหนวะอยากเห็นหน้าเดดพูลจังเลย อยากเห็นหน้าเดดพูลจริงๆ
เด็ดพูสีอะไรเด็ดพูสีเหลือง เด็ดพูสีเหลืองโอ้โหอยู่ไกลเพื่อนชิบหายเลย อ้าวผมยังไม่ได้ฆ่าเลย อ้าวที่กูยิงไปคืออะไรล่ะ เออไม่มียาเลยตอนเนี้ย ยาอยู่ไหนเนี่ยยาฮัลโหลมียาไหม ไม่มียาเลยค่ะ ใช้
ใช้สมวกตกปลาได้ไหมฉมวก เฮ้ยได้ปลาด้วยแค่เอาสิเอาสิ ปลาทำอะไรกินในเลือดอ๋อ โอเคงั้นเราใช้หมวกตกปลากัน สวย <laughs> เนี่ย XP อยู่นี่ จึ๊บ Battle Pass ไว้13อัพแล้ว7 EXP โอ้โหตาบอดชัดๆเลยพวกนี้ไม่ใช่ EXP นี่ปืนยา ปืนแบนเดดนี่หว่า แทนปืนฉมวกแล้วกัน ไม่แทนปืนลูกซองปืนฉมวกโอเคสวย กล่องอยู่ไหนจ๊ะข้างบนเหรอ โอเค เสียงอีหยังกับบ่หู เสียงอีหยังกับบ่หู เสียงเหมือนคนโซเหลกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก <laughs> โอ้ยแหลก เนี่ยว่าเดดพูลวะเป็นตัวเลย อ๋อมันขึ้นเพื่อนยิงอ๋อสไนด์ด้วย โอ้ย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 หยุดเล็งกันดิหยุดเล็งดิโอ้ยตายตายตาย โอ้ยลืมสร้างบ้านโอ้ยแตกแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เปิดซิงครั้งแรกครับผมอุ้ย มันว่ะ มันว่ะสนุกว่ะ สุดยอดครับผมใครอยากเล่นนะครับผม ใครอยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทั้งตัวเกมใน Play Store และตัวเกมใน Epic Game นะครับผม ผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้2ลิงก์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีจ้า
ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ